สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ชาวต่างชาติมาไทย สั่งต้มยำกุ้งมาลอง แต่คนไทยเห็นแล้วเอ๊ะ ต่างชาติเขาทานแบบนี้หรือ ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารไทย ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก และทั่วโลกให้การยอมรับแบบไม่มีข้อกังขาสำหรับเมนูต้มยำกุ้ง อาหารไทยขึ้นชื่อในสายตาชาวต่างชาติ ซึ่งหลายคนก็น่าจะคุ้นตากับการเสิร์ฟเป็นกับข้าวกินกับข้าวสวยและเมนูอื่นๆ เพิ่มความอร่อยในมื้อนั้นได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ว่าล่าสุดได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปเผยบรรยากาศในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พบมีชาวต่างชาติ2รายเป็นชายและหญิง สั่งอาหารไทยมาลองชิม ซึ่งหากดูเผินๆก็คงไม่มีอะไรต้องคิดมากแต่อย่างใด อย่างไรก็ดีทั้งคู่นั้นสั่งเมนูต้มยำกุ้งมาชิมคนละชาม แต่สั่งข้าวเปล่ามาเพียง1จาน ส่วนวิธีการกินนั้นพบว่าต่างคนต่างก็ตักน้ำต้มยำกุ้งกินอย่างจริงจัง ส่วนข้าวเปล่านั้นกินเพียงนิดเดียว โดยบางช่วงยังตักข้าวมาใส่ชามต้มยำแล้วกินอีกด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่คนไทยเห็นแล้วเอ็นดูหนักมาก ทั้งนี้คลิปดังกล่าวได้กลายเป็นไวรัล มีผู้เข้าชมจำนวนมาก โดยชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น คิดว่าปกติต้องสั่งข้าว2จานต้มยำ1ชามไม่ใช่เหรอเนี่ย หรือที่ผ่านมาเราอาจจะกินผิดวิธีมาตลอดหรือเปล่า ขณะที่หลายความคิดเห็นมองว่าชาวต่างชาติคุ้นชินกับการกินอาหารในรูปแบบซุปเพียวๆ มากกว่าที่จะกินกับข้าว เลยอาจจะเข้าใจผิดว่าต้มยำเน้นกินที่น้ำต้มยำเหมือนกับการกินซุป
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews
ขอบคุณครับ